ชมมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะจับมือภาคเอกชนไทยนะคะ เดินหน้าสร้างความรับรู้การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในกลุ่มตลาดยุโรปนะคะ ภายในงานมหกรรมส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยว หรือว่า ITB Berlin 2023 ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เน้นนำเสนอแนวคิด Health and Wellness รวมถึงการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วย ติดตามจากรายงานของคุณเพทายสมจันทร์ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวยุโรปจำนวนมากให้ความสนใจเข้ารับการฝึกการผสมน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรไทย ภายในคูหาประเทศไทยของททท.โดยมีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำจุดเด่นของการฝึกผสมน้ำมันหอมระเหยภายในงาน นักท่องเที่ยวสามารถเลือกสมุนไพรเอง ให้ตรงตามราศีธาตุประจำเดือนเกิดของตนเอง
น้ำมันที่เรามาวันนี้เนี่ยจะมีกลิ่นพิเศษ เรียกว่ากลิ่นตามเจ้าเรือน เจ้าเรือนเนี่ยเป็นองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกัน แต่ละบุคคลเนี่ยจะแตกต่างกัน วันนี้เราเอาเดือนเกิดมาให้แบบว่าใครอยากทำเนี่ยเดินเข้ามาเลย คุณเกิดเดือนอะไร เรามีสูตรน้ำมันเจ้าเรือนให้ เอาไปนวดเพื่อผ่อนคลาย
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวคือการสาธิตการนวดผ่อนคลายด้วยศาสตร์การนวดไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้นวดไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติทำให้เห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในรูปแบบ Health and Wellness มากขึ้น
ตอนนี้เทรนด์นะคะของนักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องบอกเลยค่ะว่าเขาให้ความใส่ใจในส่วนของการดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ในส่วนของการดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะอย่างงาน ITB ในปีนี้เองเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศจะมี section หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Health and Wellness ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นกลิ่นอายที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสในส่วนของการที่จะ release หรือการที่จะปลดปล่อย ความเครียด
ล่าสุดททท.ยังได้ร่วมมือกับเซ็นทรัลกรุ๊ปจัดงาน Discover Thailand Journey to Happiness ภายในห้างสรรพสินค้าของคนไทย ใจกลางกรุงเบอร์ลิน เพื่อสร้างการรับรู้และขยายโอกาสการเติบโตในกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวยุโรป โดยนำกิจกรรม Soft Power 5F ได้แก่ Food Flight Fashion Film และ Festival มาสร้างความประทับใจให้กับชาวยุโรป ผ่านการแสดงศิลปะต่างๆ ทั้งการรำไทย การสาธิตทำตุงล้านนา การวาดร่ม การแกะสลัก รวมถึงการชิมขนมไทย
วันนี้จัดเป็นเทศกาล Discover Thailand Journey to Happiness นะคะ ซึ่งก็จะได้โปรโมททั้งเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอาหาร เรื่องสินค้าไทยนะคะ เรื่อง Thainess ต่างๆ คนเยอรมันรักคนไทยรักเมืองไทยมาก เขาจะชอบทั้งอากาศทั้งสินค้าทั้งอาหาร
นี่เรากลับมาเพื่อเราต้องการสื่อสารให้ชาวต่างชาติรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะการกลับมาการท่องเที่ยวครั้งใหม่นี้นะครับ เราจะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ ของโดยเฉพาะทางทวีปยุโรปจะให้ความสำคัญ
ในปี 2565 ททท.เปิดเผยตัวเลขนักท่องเที่ยวยุโรปเดินทางเข้าไทยมากกว่า 2.5 ล้านคน ส่วนในปี 2566 นี้ ททท.คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวยุโรปเดินทางเข้าไทยไม่น้อยกว่า 5.8 ล้านคน จะช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศมากกว่า 4 แสนล้านบาท วิรัต คงขวัญเมืองถ่ายภาพ เพไทยสมจันทร์ รายงาน
ค่ะตลาดยุโรปกลุ่มสำคัญของการท่องเที่ยวไทยเลยนะคะปีนี้เนี่ยททท.ตั้งเป้าอยากจะได้ทั้งหมด
ครับ
30 ล้านคนนะคะดังนั้นก็มีการรณรงค์กันแล้วก็มีการไปทำตลาดที่ยุโรปกันด้วย